มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไวพจน์เพชรสุพรรณ ราชาเพลงแหล่ เกลี้ยงแผงแล้วค่ะ เลขดังไวพจน์ ราชาเพลงแหล่ค่ะ เรียกได้ว่าวงการบ้านเราได้เสียบุคคลสำคัญไปอีกหนึ่งท่านนะคะ สำหรับคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ จากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล เวลาโดยประมาณ 15:24 นาทีคุณพ่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 64 ที่ผ่านมา ท่านอดทนและสู้มาตลอด ตอนนี้จากพวกเราไปแล้ว แต่จะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไป สำหรับคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2485 ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยได้เริ่มหัดร้องเพลงอีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่อายุ 2 ขวบค่ะ โดยได้ฝึกหัดและหัดตามแม่จนสามารถร้องเพลงอีแซวและเพลงแหล่ได้เมื่ออายุ 14 ปี จากนั้นได้หัดร้องลิเกกับคณะลิเกประทีปแสงกระจ่าง เมื่ออายุ 16 ปีได้เข้าประกวดร้องเพลงครั้งแรกที่วัดท่าตลาด ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เพลงที่ร้องเป็นเพลงแหล่ของพรพิรม ชื่อเพลงจันทโครบ และได้รับรางวัลที่ 1 ค่ะ ในช่วงนั้นไวพจน์สนใจร้องเพลงลูกทุ่งมาก เพราะเป็นช่วงที่มีนักร้องลูกทุ่งมีชื่อเสียงเกิดขึ้นมากมาย เช่น ชัยชนะ บุญณโชติ ไพวันลูกเพชร ชัยเมืองสิงห์ ครั้งหนึ่งชัยชนะบุญณโชติก็ได้นำวงดนตรีมาเล่นที่ตลาดสวนแตงนะคะ และมีการรับสมัครประกวดร้องเพลง ไวพจน์จึงได้สมัครประกวดร้องเพลง และก็ได้รับการชมเชยจากผู้ฟังเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ชัยชนะบุญณโชตินะคะ จึงได้ชักชวนให้เข้าวงการลูกทุ่งและตั้งชื่อให้ใหม่ว่าไวพจน์เพชรสุพรรณ จากนั้นไวพจน์ไปฝากเป็นศิษย์ของครูสำเนียงม่วงทองนักแต่งเพลง ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุพรรณเช่นกัน ซึ่งเป็นเจ้าของวงดนตรีรวมดาวกระจายค่ะ ไวพจน์เพชรสุพรรณนะคะ เป็นผู้ที่มีความสามารถรอบตัว เพราะนอกจากจะเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งแล้ว ยังสามารถเล่นเพลงพื้นบ้านได้เกือบทุกชนิดทั้งเพลงฉ่อย เพลงอีแซว เพลงเรือ โดยเฉพาะการแหล่ค่ะ ทุกคนในวงการล้วนยกย่องให้คุณพ่อไวพจน์เป็นราชาเพลงแหล่นะคะ และมีแผ่นบันทึกเสียงมากที่สุดในประเทศไทย และยังสามารถด้นกลอนสดได้อย่างไม่มีติดขัดค่ะ นอกจากนี้ยังมีความสามารถด้านการแต่งเพลงนะคะ ซึ่งแต่งเพลงแล้วก็ปลุกปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์ แต่งเพลงแก้วรอพี่นักร้องบ้านนอกจนได้เป็นราชินีลูกทุ่งประดับวงการเพลงเมืองไทยค่ะ นอกจากนี้ไวพจน์เพชรสุพรรณได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2540 และในบ่ายของวันที่ 12 มกราคม 65 ราชาเพลงแหล่ไวพจน์เพชรสุพรรณ ได้จากไปอย่างสงบในวัย 79 ปี หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน 64 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ